สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องซีมาค่ะ บอกแล้วอย่าใส่เต็ม
สวัสดีทุกท่าน
อย่าใส่เต็มนะ อย่าใส่เต็ม
<laughs> ก็ได้ นะ สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันพุธนะที่ 16 กรกฎาคม
วันหวยออก
วันนี้เป็นวันแห่งความหวังของใครหลายๆคน รวมถึงซีมาด้วย
ของคนที่นั่งข้างๆ
ท่องมาทุกวันตั้งแต่หวยออกรอบที่แล้วท่านผู้ชม จนถึงวันนี้ยังท่องอยู่ทุกวัน
เอ้า
หนูก็หวังว่า ในเมื่อมันถูกแล้วช่วงนี้มันเป็นดวงของหนู
ค่ะ เอาให้ถึงที่สุด
ก็ขอให้หนูถูกทุกงวดงวดไป
ใช่ค่ะ
หนูจะเลิกเล่นแล้ว เดี๋ยวหลังเลิกเล่นงวดนี้ หนูจะเลิกเล่นแล้ว อย่าให้เห็นนะงวดหน้า นะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นวันแห่งความหวังของใครหลายๆคน ก็ขอให้ วันนี้เดินทาง เขาเรียกว่าอะไร ตัวเลขอะนะ เดินทางมันถูกต้อง ถูกล่องถูกลอย เข้ากระเป๋าเรานะ นะคะ ก็เรียกว่าเช้าวันนี้นะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ ดีมาก
ก็ยังมีเสียง ขาดขาดหายหายอยู่ดังนั้นวันนี้เราจะยังไม่ใส่
ค่ะ ไม่ใส่เต็ม
เต็มนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆท่านคงเข้าใจ
ใส่ใจเนี่ย นะ มันทำได้ทุกเวลานะ แต่ใส่เต็มเนี่ย ยกเว้นตอนนี้นะ
ก็ยังดี พอมีเสียงก็รีบมา
ค่ะ
พอเสียงหายก็หายตัว
ก็รีบ เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชม เรามาฟังเรื่องเล่าก่อนเข้าข่าวของเรากันสักนิดนึง
เรื่องเล่าก่อนเข้าข่าวยังไงจ๊ะ
ใช่ ละลายพฤติกรรม เอ้ยไม่ใช่นะฮะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่า คือเห็นมาหลายวันแล้ว แต่เราเนี่ยไม่ค่อยได้นำเสนอเรื่องแบบนี้ ก็คือกรณีที่แบบว่าการลุกรานของทางกัมพูชานะคะ ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจุดชายแดนใดๆ หรือว่าปราสาทใดๆก็ตามนะคะ บางทีเขาก็จะส่งพระของเขาเนี่ยมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวหาว่าอยู่กระทรวงแพทยาคมนะคะ บางทีเนี่ยเขาก็จะมีการส่งแบบว่าเป็นนักท่องเที่ยวของเขาแฝงมา มาทำตัวเป็นเจ้าข่าวเจ้าของบ้างล่ะ มาชูธงของกัมพูชาในแผ่นดินไทยบ้างล่ะ
เขามีหลากหลายอาชีพนะที่เข้ามา
นะคะ ใช่เขามีแบบหลากหลายมากๆนะคะ มีนักธุรกิจมาแจกเงิน 16 บาทไทย ตีออกมาเป็น 16 บาทไทยอะไรอย่างเงี้ย
อินฟลูเอนเซอร์
นะคะล่าสุดเมื่อวานนี้เดือดกันเลยทีเดียวนะคะ ชนวนมาจากหญิงชาวเขมรหรือว่าหญิงชาวกัมพูชานะคะ คุณผู้ชมเรียกว่าเกิดการประทะกันเลยระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ คุณผู้ชมช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมง 8 นาทีเกิดที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ โดยเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายหลังจากที่หญิงชาวกัมพูชาเนี่ยตะโกนใส่ทหารไทยบอกว่าล้ำเส้นเข้าไปในเขตของกัมพูชาแล้วจากนั้นนะคุณผู้ชมมันก็เลยมีการทะเลาะกันเสียงดังเลยค่ะทำให้ทหารไทยแล้วก็ทหารกัมพูชาที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยต้องมาห้ามแต่เหตุการณ์ลุกลามทหารกัมพูชาเกือบกองร้อยวิ่งเข้ามาบริเวณฝั่งไทยเหมือนจะมีการเตรียมตัวเอาไว้อย่างดีเลยก็วิ่งมาตรงบันไดทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมนะคะทางด้านทหารไทยเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในจุดดังกล่าวด้วยมีการรายงานว่ามีเหตุการณ์ ผลักอกกันวุ่นเลยตะโกนโวยวายพร้อมกับไล่ให้ทหารเนี่ยออกไปคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ทหารไทยก็เลยให้นักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวกัมพูชารีบออกจากบริเวณดังกล่าวค่ะสำหรับบริเวณลานด้านนอกของปราสาทตาเมืองธมนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยรวมถึงแม่ค้าก็ไปหลบอยู่บริเวณหลังบังเกอร์คอยเฝ้าดูสถานการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรโหเมื่อวานนี้ก็เรียกว่าเหตุการณ์เนี่ยระทึกกันเลยทีเดียวส่วนบริเวณรอบตัวปราสาทตาเมืองธมเนี่ยทางทหารหลังจากไล่ให้ออกนอกพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหรือว่าทหารก็ออกไปทิ้งร้านรวงกันเอาไว้ทำให้บริเวณพื้นที่โดยรอบเงียบสงบกันมากเลยค่ะโอ้โห
โอ้คนเยอะเลยเนาะ
เขามากันเป็นกองร้อยอันนี้ไม่เรียกว่าเตรียมตัวได้ไง
เออ เออคือจริงๆแล้วมันมีการตรึงกำลังอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาว่าจะมีการสร้างรั้วไง
ใช่
ที่ปราสาทตาเมืองธม
ซึ่งรายละเอียดวันนี้เราก็นำมาฝากด้วยว่าสรุปแล้วเนี่ยจะมีไหมนะคะ
ใช่ไหม ซึ่งข่าวก็ไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมแต่เห็นทางบิ๊กเล็กบอกว่าข่าวปลอมนี่ นะแล้วเขาก็บอกออกมาอีกนะบอกว่าเนี่ย นี่ถ้าเกิดมีการสร้างปราสาทเนี่ยต้องมีการปะทะกันแล้ว
สร้างกำแพงสร้างกำแพง
นี่ ใช่สร้างรั้วสร้างรั้ว
ค่ะ
นะสร้างรั้วรอบปราสาท
เขาบอกว่าจริงๆตอนนี้อยู่ในภาวะสงครามนะคะ
นะ ภาวะสงครามยังไง
บิ๊กเล็กบอกว่ามันเป็นสงคราม IO ระหว่างประเทศแล้วก็ IO ที่เกิดขึ้นเองในไทยเอง IO ที่เกิดขึ้นเองในกัมพูชาเองนะคะก็เป็นสงครามสมัยใหม่
เป็นสงคราม
สงครามแบบโซเชียลกราดกันไปมานะคะ
โซเชียล ใช่ใช่ เป็นสงครามโซเชียลค่ะนะไปบิ๊กเล็กเลยไม่ได้ล่ะ
ค่ะ ไปได้เลยนะคะ
นะ ซึ่งข่าวออกมาเนี่ยท่านผู้ชมนะว่าสรุปแล้วเนี่ย นะไอ้เรื่องการสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้นะก็มีการตอบโต้กันนะรวมทั้งในส่วนของสมเด็จฮุนเซนเองก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันนะบอกว่าถ้าเกิด
ค่ะ
มีการสร้างขึ้นมาจะต้องมีการปะทะกันนะท่านผู้ชมนะก็ต้องไปถามคุณทางบิ๊กเล็กแหละนะว่ายังไงคะตกลงแล้วจะมีการสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาไหม
ค่ะ ค่ะคือทางด้านของบิ๊กเล็กนะคะหรือว่าทางพลเอกณัฐพลท่านก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็พูดถึงกระแสข่าวนี้ค่ะบอกว่าอยากจะให้ฟังจากหน่วยราชการที่รับผิดชอบนะคะซึ่งก็ยังไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องของการสร้างรั้วแต่อย่างใด และที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการตอบโต้กันทางอากาศ ซึ่งก็เป็นสงครามส่วนปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นสงคราม AI ทุกคนกำลังอยู่ภายใต้สงคราม AI อย่างแท้จริงแบบเต็มรูปแบบเลย ทั้งระหว่างประเทศไทยเองนะคะ หรือว่าภายในประเทศเอง อย่างที่นักการเมืองหลายคนเนี่ยเคยพูดเอาไว้ I.O. ขออภัยนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้เรียก AI มาตั้งหลายคำ I.O. นะคะสงคราม I.O. เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรง แล้วก็เป็นเรื่องของสงคราม ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ภายใต้ความเป็นจริง จึงอยากจะให้สื่อมวลชนหนักแน่น คิดด้วยหลักของเหตุผล ซึ่งจะส่งผลกับการเจรจาพูดคุยค่ะ ทางนี้นะคะก็อยากจะให้สถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายโดยเร็ว เพราะประชาชนในพื้นที่ทั้ง 7 จังหวัด มีความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ซึ่งรัฐบาลพยายามคลี่คลายสถานการณ์ให้ดีที่สุด แต่ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจ เพราะคนเดือดร้อนมี 7 จังหวัด แต่คนที่ให้ความสำคัญเรื่องอธิปไตยมีกว่า 70 จังหวัดเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ตนในฐานะผอ.สบทก.ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แต่การจะคลี่คลายสถานการณ์ เราต้องคำนึงถึงอธิปไตยและศักดิ์ศรีของประเทศไทย แต่ขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงด้วยเหตุผลด้วยนะคะ ไม่ใช่คำนึงเพียงแค่ศักดิ์ศรีเรื่องเดียว คงจะไม่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวไปฟังนะคะทางด้านบิ๊กเล็กนะคะที่ออกมาพูดถึงสงคราม I.O. ค่ะ
หน่อยที่มีข่าวว่าไทยจะสร้างรั้วเนี่ยทำให้ทางกัมพูชาไม่พอใจแล้วขู่สมเด็จฮุนเซนขู่ว่าถ้าเราสร้างเนี่ยจะเกิดสงครามเนี่ยเราจะ
คือตอนนี้แบบที่เคยขอกันไว้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนนะฮะว่าเรื่องต่างๆเนี่ยกรณีไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็น อะไรนะ ตอบโต้กันด้วยคำพูดทั้งนั้นเลยนะเอกสารนี้ยังไม่มีสักอันหนึ่งที่เป็นทางการนะเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้ฟังจาก ส่วนราชการที่รับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่มีอะไรยังไม่ได้พิจารณากันในเรื่องนี้เลยในเรื่องการว่าจะสร้างรั้วหรือสร้างอะไรนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคือตอบโต้กันทางอากาศนะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละนะครับที่เคยเล่าให้ฟังที่บอกสื่อมวลชนอธิบายให้ฟังว่า เนี่ยแหละคือสงคราม I.O. นะครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในภายใต้สงคราม I.O. อย่างแท้จริงนะครับทั้งระหว่างประเทศภายในประเทศนะครับแล้วก็ภายในประเทศกัมพูชาภายในประเทศไทยมันเป็นเนี่ยแหละสงคราม I.O. เต็มรูปแบบแล้วครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วแบบที่เคยนักการเมืองบางท่านพูดเหมือน I.O. นี่เป็นเรื่องร้ายแรงเป็นเรื่องของสงคราม นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ภายใต้ความเป็นจริงแล้วว่าเราอยู่ภายใต้การ I.O. เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความกรุณาทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ สื่อมวลชนนะช่วยหนักแน่นคิดด้วยเหตุด้วยผลนะครับไม่ใช่ว่าฟังการพูดแล้วก็ ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามาทำให้บรรยากาศในการที่กำลังพูดคุยอย่างเป็นทางการเนี่ยมันได้รับผลกระทบไปด้วยอันนี้ต้องขอความร่วมมือเลยครับเราก็อยากให้สถานการณ์เนี่ยคลี่คลายไปโดยเร็วเพราะว่าปัจจุบันพี่น้องประชาชนตามจังหวัดชายแดน7จังหวัดเนี่ยมีความเดือดร้อนมากนะครับรัฐบาลก็พยายามคลี่คลายสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะครับแต่ก็ เป็นเรื่องที่น่าหนักใจนะคือคนเดือดร้อนเนี่ยมีแค่7จังหวัดแต่คนที่ ให้ความสำคัญในเรื่องอธิปไตยเนี่ยมี70จังหวัดตอนนี้เป็นสิ่งที่ผมเองในฐานะที่เป็นผอ.สบทก.เนี่ย ก็หนักใจในเรื่องนี้แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับคือเราต้องฟังคนทุกฝ่ายนะครับไม่ได้ฟังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่สิ่งที่ขณะนี้ที่หนักใจก็คือพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน7จังหวัดมีความเดือดร้อนนะครับแต่การคลี่คลายสถานการณ์เนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงอธิปไตยนะครับแล้วก็ศักดิ์ศรีนะครับของประเทศไทยนะครับแต่ ในขณะเดียวกันเราก็ต้อง คิดด้วยเหตุด้วยผลด้วยนะครับไม่ใช่คำนึงแต่ศักดิ์ศรีเดียวไม่มีเหตุผลอย่างนั้นก็คงไม่ถูกต้อง
อันนี้สอน <coughs> อันนี้ก็คือในส่วนของบิ๊กเล็กนะคะออกมาพูดถึงชายแดนแล้วก็สงคราม
นะ
IO
เขาบอกว่า ไอ้คนที่เดือดร้อนอ่ะมีอยู่7จังหวัดนะ
7 จังหวัด7 จังหวัดหลักๆเลย
แต่ไอ้คนที่ออกมาเรียกร้องเนี่ย77จังหวัดนะ
70 จังหวัดใช่
70จังหวัดนะ คำถามคือแล้วเขาบอกว่า คือมันก็ต้องใช้ทั้งศักดิ์ศรีและเหตุผล ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปะทะปะทะ ปะทะกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้นะท่านผู้ชม
ค่ะ <coughs>
แรงมาแรงไปอย่างเงี้ยมันก็ เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน
อืม
แล้วก็ เรารู้อยู่แล้วจุดประสงค์ของเขาคืออะไร
ค่ะ
จุดประสงค์ของเขาคือชวนเราทะเลาะท่านผู้ชม
ใช่เขาอยากจะให้เราเนี่ยเปิดเพื่อที่จะได้ผิดในสายตาของประชาคมโลก
และถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่คนเปิดนะท่านผู้ชมเขาเปิดก่อนนะ
อืม ค่ะ
เขาก็ยังหาว่าเราผิดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเขาเคลมทุกอย่าง
เขาจงใจอ่ะคนบ้าอะไรมันจะมาพร้อมกล้องขนาดนั้นเออ
เขาเคลมทุกอย่างเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
วรรณกรรมไทยโดนเคลมไปโอ้โห
โดนเคลมไปหมดเลย
แล้วไม่มีคนไปค้านด้วยช่วง แต่ก่อนรัฐบาลนี้นะ
อืม
ไม่มีคนไปค้าน
อืม
ว่ามันเป็นของไทยนะ
อืม
กัมพูชาเคลมไปหมด
อืม
ทำไม นะเขาก็
ชนชาติแบบนี้
อาจจะเป็นนิสั
ยังจะมีอยู่ได้อีกนะ
ยของเขานะ อะไรนะ
ชนชาติแบบนี้ยังจะมีอยู่ได้อีกนะคะ แทนที่จะเป็นคนในฉนวนกาซาเนี่ยเราอยากให้อิสราเอลมาบึ้มแม่งให้หายไปให้หมดเลย
ไม่ ในฉนวนกาซาก็จริงๆเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไร
ค่ะอ้าวก็ใช่ไงแทนที่จะเป็นกลุ่มนั้นเนี่ยมาบึ้มไอ้คนขี้เคลมเนี่ย
<coughs>
ดีกว่า
เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเขาทะเลาะกันเพราะว่าต่างคนต่างมาแย่งพื้นที่
อืม
คนหนึ่งบอกมาก่อนอีกคนหนึ่งบอกฉันมาหลังแต่ฉันจะเอา
อืม อืม นะคะ
นี่แหละ นะก็แต่ไอ้คนมาหลังดันมีตังค์อ่ะ
เออใช่ เขาบอกว่านะเขาเป็นชาวยิวไง ชาวยิวได้รับพระพรจากพระเจ้าพรใดให้ไปแล้วเอาคืนไม่ได้ความฉลาดและความเก่งก็จะยังคงอยู่กับสายเลือดยิวนะคะ สังเกตสิ คนใหญ่โตคนฉลาดอัจฉริยะส่วนใหญ่ก็มีเชื้อสายยิวทั้งนั้น
ค่ะนะคะ แล้วก็แล้วบอกว่าพื้นที่
อืม
พื้นที่7จังหวัดที่โดนได้รับผลกระทบเนี่ย เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
นะเขากำลังประเมินผลกระทบทางการค้าอยู่นะคะ
ค่ะโดยทางด้านของคุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะท่านก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการติดตามผลกระทบการค้าชายแดน <coughs> ขออภัยค่ะ ก็บอกนะคะว่าตนเองเนี่ยได้มีการมอบหมายให้ปลัดกระทรวงพาณิชย์รวบรวมผลกระทบการค้าชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ 7 จังหวัดไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์สระแก้วจันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะคะโดยให้พาณิชย์จังหวัดร่วมทำงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดในการรวบรวมข้อมูลผลกระทบของประชาชนแรงงานในพื้นที่รวมถึงสินค้าที่ตกค้างบริเวณชายแดนและไม่สามารถที่จะข้ามผ่านแดนได้ขอให้มีตัวเลขที่ชัดเจนค่ะเพื่อที่จะได้หามาตรการในการเยียวยาที่ตรงจุดนะคะนอกจากนี้ท่านยังได้หารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงทูตของเราทูตของประเทศไทยในพนมเปญเพื่อที่จะต้องการดูแลคนไทยในกรุงกัมพูชานะคะแล้วก็อยู่ในชายแดนไทยโดยวันที่ 17 กรกฎาคมนี้จะมีการนำร้านธงฟ้าไปขายในพื้นที่ซึ่งตัวท่านจะเป็นประธานร่วมเปิดงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ
เรารับจากรัฐบาลมาดิแล้วก็ไปทำให้มันต่อยอดให้มันมีความสำเร็จในหลายเรื่อง แล้วก็ จะเน้นเรื่องของการทำงานของราชการน่ะไปทำยังไงบ้างเนี่ย ให้เน้นให้มันเกิดความคล่องตัวแล้วก็ ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย
เห็นเมื่อวานคุยเรื่องค้าชายแดนนะ
ครับเมื่อวานก็ตอนเช้าก็มีการประชุม conference กับ จังหวัดที่อยู่ติดชายแดน7จังหวัดนะทูตพาณิชย์แล้วก็ หอการค้า สภาอุตสาหกรรมแล้วก็ทูตที่อยู่ที่พนมเปญ มาคุยกันเพราะว่าเราก็ต้องดูแล คนไทยที่อยู่ในพื้นที่ ในจังหวัดชายแดนด้วยเต็มที่เรามีมาตรการอะไรต่างๆเดี๋ยวที่ อรัญเนี่ยที่ตรงสระแก้วเนี่ยเดี๋ยววัน พฤหัสเนี่ยจะเริ่มมี สินค้าธงฟ้าไปช่วยพี่น้องประชาชนในราคาถูกให้เขาจับจ่ายใช้สอยนะขณะเดียวกันเราก็ไปดูว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่จะช่วยในการที่จะ กระจายออกไปจากในพื้นที่ชายแดนต่างๆนะฮะเรื่องผลไม้เรื่องอะไรมันก็ไปฤดูไม่มีปัญหาอะไรเราจะช่วย ไม่น่ามีปัญหาอะไรเต็มที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญตรงนี้
มีมาตรการออกผลรองรับไหมครับเมื่อวานนี้สรุป
ก็มีเนี่ยก็ว่ามีหลายเรื่องที่เราคุยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พี่ก็ให้ทาง พาณิชย์จังหวัดหารือกับทางจังหวัดว่า เราต้องมีข้อมูลเหมือนกันว่าคนที่รับผลกระทบเนี่ยไม่ว่าจะภาคแรงงานหรืออะไรเนี่ย มีสิ่งอะไรให้ชัดๆอ่ะให้มีตัวเลขที่ชัดเจนเพื่อจะได้แก้ให้ถูกจุด
ตอนนี้ไม่มีตัวเลขที่ชัด
อันนี้กำลังทำข้อมูลอยู่แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเราก็จะเข้าไป เข้าไปช่วยในการที่จะ มันจะมีสินค้าที่อยู่บริเวณชายแดนที่ไม่สามารถจะข้ามมาได้ต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเนี่ยเราก็จะรับมันกระจายออกไปในพื้นที่จังหวัดอื่นด้วยแล้วการช่วย
เราให้ deadline ไปเมื่อไหร่อะ
อะไรนะฮะ
ให้ deadline สรุปของผลกระทบเมื่อไหร่อะครับ
ก็ที่จริงวันพุธเนี่ยที่ท่านปลัดก็สั่งให้เจ้าที่ไปทำมาแต่ว่าวันพฤหัสเนี่ยที่จะลงพื้นที่สระแก้วเพื่อไปดูที่เราจะเปิดธงฟ้าด้วยแล้วไปดู พูดคุยกับในจังหวัดด้วยนะฮะแต่ว่าดูแล้วในภาพรวมก็รัฐบาลก็ให้ความสำคัญทุกมิติ ครับ
แล้วเรื่องทรัมป์คะได้ข่าวเมื่อวานเราไปบ้านพิษณุโลกกันมาค่ะ
ก็เมื่อวานนี้พี่ให้เมื่อวานพี่ไปเปิดงานที่ยาแต่ก็ให้ท่านรัฐมนตรีช่วยฉันทวิทย์ไปดูนะก็คงจะดูผลกระทบที่เกิดขึ้น
<coughs>
นะคะก็มานั่งดูนะว่าตกลงตรงไหนที่มันมีปัญหาก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาไป
อืม
แล้วก็เรื่องธงฟ้า
ค่ะ
ก็ควรเอามาขายท่านผู้ชมเพราะว่า ตอนนี้ราคาเกษตรสินค้าเกษตรมันราคามันตกต่ำ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโอ้ตอนนี้เพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะ ต้องเริ่มตั้งแต่ทุเรียน
อืม
<coughs> มังคุด
อืม
ตอนนี้ลำไย ท่านผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หมอทำไมหมอมีความรู้สึกว่า เหมือนช่วงนี้
หมออยากกินลำไย
<laughs> เสียงอย่างนี้ อยากกินลำไย ไอ้ความอยากกินอ่ะมันมีแหละท่านผู้ชมแต่สภาพร่างกายมันยังไม่ได้นะ เดี๋ยวถ้าเกิด <coughs> กินลำไยไปหายไปอีก2 อาทิตย์ทำไง
ไม่ต้องกินนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
ไม่อยากจะเล่นมากนะท่านผู้ชมนะเสียงมันไม่ค่อยมี นะ <coughs> แต่ว่า ต้องบอกอย่างนี้ว่า เหมือนโดนแกล้งอยู่เลยนะตอนเนี้ย
อืม
ระหว่างเดินเดินไปเนี่ยท่านผู้ชม ฟังข่าวทุกวันลำไยราคาตก ตอนนี้ลงไม่รับซื้อ ลำไยเกรด A ราคาเท่านี้เกรด AAA ราคาเท่านี้เกรด
อืม
A เกรด B เกรด C ราคาเท่านี้ รู้ไหมเกรด A เกรด C เกรด D เนี่ยโลละอะไร
ไม่ถึง10 บาทแล้วมั้งเนี่ย
โลละบาท
อืม
ตลกไหม
ค่ะ
โลละบาท ไอ้ที่เกรด C ที่แบบ <coughs> กัดเข้าไปแล้วเนื้อน้อยๆท่านผู้ชม
อืม
กำลังคิดอยู่ ช่วงนี้จีนเนี่ย เขาแอนตี้อะไรเรานะ หมอว่านะไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยว
เรื่องอะไรคะ
เขาน่าจะแอนตี้เรื่องผลไม้เรื่องการนำเข้าสินค้าของไทยเราด้วย
อืม
จริงๆ จริงๆท่านผู้ชมเพราะเขารู้ว่าเขากดดันเราได้
อืม
บวกกับตอนนี้เราก็ต้องคุยกับทาง
ทรัมป์
ทรัมป์อีก คือตอนนี้ศึกหลายด้านมาก แล้วมันกลายเป็นว่าอะไรมันกลายเป็นว่า ฉันได้โอกาส คนที่เราเคยคิดว่าเป็นเพื่อน
อืม
คนที่เราเคยคิดว่าเป็นพี่
อืม
คนที่เราเคยคิดว่าดูแล้วไม่น่าคบสักคนเลยนะท่านผู้ชมคิดไปคิดมา
อืม ค่ะ
จริงๆท่านผู้ชม ลองคิดดูสิ
<coughs> เอาเปรียบ
จีนตอนนี้ เชื่อเลยว่ากดดันเราอยู่ กดดันเราอยู่ ผลไม้ไทยนะ ถึงจะชั่วดี ทีห่างยังไง ทุเรียนต้องขายได้
อืม
ทุเรียนต้องขายออก
อืม
ถึงจะมีปริมาณมากยังไงก็จะไม่มีการลดราคาลงมาวันก่อนไป ตรงรังสิต ขายโลละอะไร โลละ90ป้าบอกว่าทำไมไม่ซื้อมาเผื่อด้วยเลย
อืม
ก็บอกว่าไม่ได้เสียงแบบนี้นะ เดี๋ยวทุเรียนมันจะเต็มบ้านเกินไป
อืมช่วยกินในตู้เย็นให้หมดก่อน
นะ เอ้ยนั่นเขาเติม
จะได้มีที่แช่อย่างอื่นบ้าง
นั่นเขาเติมมาเรื่อยๆ
นั่นแหละเออ
ไอ้ที่ไม่หมดเนี่ยคือเขาเติมมาเรื่อยๆสิมา
เขาเติมยังไงสังเกตอยู่เติมของใหม่เข้าไปแต่ของเก่าไม่กินนะกินของใหม่ก่อน
เอา อันไหนอร่อยกว่าก็กินอันนั้นก่อน
อืม
เอาตาม
เอาก็ยังดีอย่างน้อยของใหม่ที่มาคือมาจากลูกชายเออ
ความสบายใจของคนกิน
อ่ะภูมิใจละ
นะ
นั่งดูนี่ก็ยิ้มแล้วอุ้ยแม่กินของผมแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ ท่านผู้ชมแล้วก็ ผลไม้อื่นๆมังคุดอ่ะ คือมันก็เคยมีปรากฏการณ์เรื่องการที่มันราคามันตกแบบนี้นะ แต่มันไม่ใช่ตั้งแต่ต้นหน้า
อืม
อันนี้ตั้งแต่ต้นหน้าเลย
อืม
ลำไยตั้งแต่ต้นหน้าเลย
จ้ะ
หมอกำลังคิดว่า โดนวางยาวางหมาก ไม่รู้นะท่านคิดแบบเดียวกันกับหมอหรือเปล่านะแต่หมอคิดว่ากำลังโดนอยู่ อันนี้ของจีนนะ
อืม
กับทางกัมพูชาเราพูดไปแล้วเพื่อนกันเป็นไง
อืม
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอยู่นะ มานั่งบอกข่าวอะไรนะ คุณทักษิณ
อืม
มาบอกมาเปิดเอกสารลับให้ผมฟัง ตอนสมัยคุณอภิสิทธิ์
อืม
บอกลอยๆใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟัง
อืม ค่ะ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้ นี่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไหม
อืม
และตอนนี้อเมริกา
ค่ะ
กำลังกดดันเรา <coughs> ท่านผู้ชม กำลังกดดันเรา กดดัน เพื่อที่จะเอาเราเป็นฐานให้ได้
อืม
คือ ปกติเวลาเขาจะเรียกเพื่อน มันต้องคอยช่วยเหลือ สนับสนุน
อืม
ตอบสนองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่ข่มขู่เนาะ
อืม
ถ้าข่มขู่เรียกว่าอะไร
เรียกว่าลูกน้อง
เขาเรียกว่าลูกกระจอกท่านผู้ชม เรียกว่าลูกกระจอก นะเนี่ย เพื่อนสมัยนี้ไม่ค่อยน่าคบ เพื่อนสมัยใหม่นี่ไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่เลยนะท่านผู้ชมอ่ะ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอพูดถึงกัมพูชา เจ้ากระทรวงการต่างประเทศเรา ก็ยังมีความหวังนะ เขายังมีความหวังค่ะนะว่าเขาจะ ตอบโต้ ทางกัมพูชา ไม่ใช้สื่อทางโซเชียลนะ เขาจะใช้หลักการทูตตามที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เตรียมส่งหนังสือประชุม JBC ก็รอเขาตอบกลับว่าเขาจะประชุมหรือไม่ประชุมค่ะ
ค่ะโดยทางด้านของคุณมาริศนะคะก็ยึดหลักค่ะในการเจรจาเป็นช่องทางการทูตเป็นหลักนะคะแล้วก็ทางด้านของคุณมาริศยังบอกด้วยว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยจะชี้แจงผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการการตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียไม่ใช่หลักการปฏิบัติทางด้านการทูตค่ะกระทรวงจะยึดถือการพูดคุยที่เป็นทางการเท่านั้นการตอบโต้เป็นสิทธิของแต่ละคนแต่เราไม่ต้องการใช้ช่องทางที่ไม่ใช่ทางการแม้แต่กรณีของการออกมาแฉล่าสุดของทางฮุนเซนค่ะเดี๋ยวไปฟังคุณมาริศกันค่ะ
ตอบโต้ไปมาในช่วงเนี้ยค่ะ
อย่างที่ผมเคยเรียนแล้วนะครับว่าในกระทรวงต่างประเทศเราก็จะ ชี้แจงกันผ่านช่องทางที่เป็น Official ไอ้ตอบโต้ผ่านในโซเชียลมีเดียไม่ใช่หลักปฏิบัติทางด้านการทูตเพราะฉะนั้นก็ ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเราก็จะยึดถือเอาเส้นทางในการ พูดคุยกันที่เป็น Official เท่านั้นแต่การตอบโต้ก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้ช่องทางที่ไม่ใช่ทางการผมบอกไปแล้วหลายครั้งครับ
ล่าสุดคุณ ฮุนเซนก็จะบอกว่า
ผมบอกแล้วไงครับว่าในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเราใช้ช่องทางที่เป็นทางการครับ
กรณีที่มีข่าวว่าทางสหรัฐมาขอใช้ฐานทัพเรือที่จังหวัดพังงาเรา
ยังไม่ได้มีอะไรเลยครับก็อันนี้ก็แล้วก็มันก็ต้องไปนั่งพูดคุยกัน ผมยังไม่ได้รับ approach อะไรมาอย่างนั้นเลย
แล้วถ้าเขาขอมาจริงนี้เราจะดำเนินการยังไงคะ
อย่างที่ผมบอกนะครับมันต้องพูดคุยกันก่อนมันอย่าเพิ่งมาถามผมตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงมันต้องพูดคุยกันทั้งหน่วยงานภายในอะไรต่ออะไรแล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า อันนี้เป็นการคาดการณ์นะผมก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงก็เอาเป็นว่าถ้าสมมติมันมีมา จากสหรัฐหรืออะไรก็ตามเราก็ต้องมานั่งคุยกันทั้งหน่วยงานภายในแล้วก็กับทางสหรัฐด้วย
แต่ณตอนนี้คือท่านไม่เห็นต้นเรื่องไม่มีเอกสาร
ผมไม่ ทราบครับ
ซึ่งตามหลักแล้วมันจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อันนี้ผมไม่ทราบไงก็อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องมีการพูดคุยกันใช่ไหมมันก็ต้องผ่านไม่ว่าจะเป็นสถานทูตหรืออะไรกันมานะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ก็เข้าใจอยู่นะว่าการใช้ช่องทางทางการทูตหรือว่าการส่งเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นทางการนะว่าบางทีเนี่ย ถ้าอยากจะอยู่ให้ทันโลกทันยุคทันสมัยก็ดูโดนัลด์ทรัมป์เขาบ้างนะ
อืม
บางทีอะนะ
เออ
อะไรดีๆอ่ะก็หัดทำบ้างไม่ตายเราก็แค่โพสต์ออกมา หัวเก่าๆอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจทำไมนายกอิงไม่เปลี่ยนออกนะ
แต่จริงๆนะ ไม่แต่จริงๆนะคือมันก็ต้องมีการตอบโต้นะแต่ว่า ก็พูดยากในถ้าตอบโต้ในฐานะที่เป็น รัฐมนตรีนะเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ คนที่ตอบโต้ก็เป็นตัวโดนัลด์ทรัมป์เอง
อืม
เวลาเขาโดนด่าเขาก็ นะตัวโดนัลด์ทรัมป์เองเช่นเดียวกัน
อืม
แต่ ของไทยเรา ท่านผู้ชมมันก็ต้องมานั่งดูว่าอันไหนที่มันโพสต์ไปแล้วแล้วมัน จะได้ประโยชน์กับตัวพรรคกับประเทศชาติ มันก็ควรจะโพสต์ไม่ใช่เงียบนะ
ไม่ตอบโต้ก็ได้แต่ออกมาสมมุติว่าเขาบอกว่ามีเรื่องนี้เราก็บอกว่าเราไม่มีอะไรเงี้ยออกมาปฏิเสธเขาบ้างไม่ได้มาเงียบมิดจีรีเลย
ใช่นะแล้วเราจะมานั่งรอประชุม JBC ถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่ไป
อืม
ทำไง
อืม
ไม่ประชุม
อืม
เธอต้องเปิดด่านให้ฉันก่อนถึงจะประชุม
แต่ถึงประชุมไปก็ไม่ได้เรื่องอะไรอยู่ดี
ไม่เธอต้องเปิดด่านเพราะทุกวันนี้เขาขออะไร
อ่า
ขอแต่เปิดด่านนั่นผู้ชม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะตายกันอยู่แล้วนะฮะ
ก็บอกไป3 เดือน 6 เดือนครับ
อืม
นะ ในฐานะที่ ท่านก็ปากเก่งกันนักหนา
อืม
นะอยู่ได้นี่ตัดน้ำตัดไฟท่านก็อยู่ได้นี่
อืม
น้ำมันท่านไม่ต้องใช้ก็ได้นี่
อืม
เดินเกวียนเอาก็ได้นี่โอเค นะ ไฟเฟยก็จุดตะเกียงเอา
อืม
ได้นี่3 เดือน 6 เดือน <coughs> รอดูสินะจะมีแม่ค้าปากดีออกมา ด่าทางทหารด่าใครต่อมีใครด่าคนไทยอีกหรือเปล่า
อืม
นะท่านผู้ชม นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า โหยตอนช่วงนี้การเลือกตั้งศรีสะเกษ
ค่ะ
กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด
อืม
ก็ไม่ได้ขิงนะบอกว่าสสศรีสะเกษนะพรรคเพื่อไทยก็มีตั้งหลายคน6 คนได้มั้งถ้าไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่มีสักตำแหน่งเนาะ อันนี้เขาเรียกเสียมไหม
ไม่รู้สิ
ก็
ศรีสะเกษเขต8นะฮะศรีสะเกษเขต8จำได้เลย
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ศรีสะเกษอีกหนึ่งที่นั่ง
เออ
ก็ขอเป็นพื้นที่ภูมิใจไทยละกัน
ไม่ได้หรอกเพื่อไทยเขากักไว้อยู่เขาไม่ได้กักไว้อยู่แต่เขาทำงานของเขาเพื่อที่จะชิงเก้าอี้นี้เช่นเดียวกัน
นะท่านผู้ชมนะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ